สวัสดีค่ะ นิสรา จุลเสวกนะคะ รหัสพนักงาน ห้าห้าแปดเก้าเจ็ดแปด อยู่ช็อป J-Mart ชั้น G Future Park รังสิตนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำการเชื่อมต่อของ Samsung นะคะ ง่ายๆนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ที่เราจะสาธิตก็จะเป็นในรุ่นของตัว แซด โฟร์ สี่ นะคะ หนึ่งเลยตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ Quick Share นะคะ ที่ลูกค้าสามารถแชร์ไฟล์รูปภาพต่างๆนะคะ ด้วย Quick Share ง่ายๆนะคะ ตัวนี้เราสามารถกดเลือกรูปนะคะ ตัวนี้ อ่าแล้วเราก็กดที่แชร์นะคะ ตัวนี้กดที่ Quick Share แล้วเราก็สามารถกดเครื่องที่เราจะต้องการส่งไปได้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็ไปกดรับที่เครื่องที่เราส่งนะคะ ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ ตัวนี้แชร์ภาพแชร์รูปภาพรายละเอียดก็ยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็จะเข้าไปที่ Link to Windows นะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นการจัดการการแจ้งเตือนมือถือของลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ดูภาพล่าสุดนะคะของลูกค้าได้สูงสุด สองพัน ภาพนะคะ แล้วก็โทรออกและรับสายตัวนี้นะคะ จากตัว พี ซี ได้เลยค่ะ แล้วก็ติดตามการสนทนาของลูกค้านะคะ ผ่านตัว พี ซี ได้เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ปลดปล่อยแอปและอุปกรณ์เคลื่อนที่ของคุณนะคะ ตัวนี้ก็ทำงานควบคู่กับ พี ซี ได้เลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัว Smartify นะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เข้าไปที่ ตั้งค่านะคะ ตัวนี้เข้าไปที่แอป อันนี้ก็จะเป็น Smartify นะคะ เราก็กดดำเนินการต่อ ตัวนี้นะคะ สามารถค้นหาอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อนะคะ ตัวมือถือได้เลยนะคะ ตัวนี้ เช่นหูฟังหรือว่าจะเป็นนาฬิกานะคะ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อได้ง่ายๆ ก็คือโดยแอป Smartify ของเรานะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Galaxy Flip สี่ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Smart View นะคะ ตัวนี้ ลูกค้าก็รูดลงมานะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็เลือกเข้าไปที่ Smart View ตัวนี้เราสามารถเชื่อมต่อกับตัวโทรทัศน์ของเรานะคะ ที่รองรับ Smart ที วี ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะดูหนัง หรือว่าแชร์ไฟล์ขึ้นไปดูบนหน้าจอใหญ่ รูปภาพ หรือว่าไฟล์เอกสารที่เราอยากจะดูบนหน้าจอที่ใหญ่ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถกดค้นหาตัวอุปกรณ์ได้เลย แล้วก็จะเป็นตัว Auto Swipe นะคะ ตัวนี้ Auto Swipe นะคะ ก็จะเป็นการใช้งานง่ายๆนะคะ แล้วก็สะดวกโดยที่ว่าคุณลูกค้าไม่ต้อง Connect นะคะ บ่อยๆเลยตัวนี้ อย่างเช่นลูกค้าดูซีรีส์ในแท็บเล็ตนะคะ ตัวนี้แล้วเราก็สามารถรับสายของโทรศัพท์มือถือได้นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ แล้วก็จะเป็น smart แล้วก็จะเป็นการ swipe ในส่วนของหูฟังนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆเลย แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว SmartThings นะคะ ตัวนี้ SmartThings ก็ทำงานง่ายๆนะคะ ตัวนี้แก้ลูกค้าเชื่อมต่อนะคะ ก็จะเป็นการสั่งเปิดปิดไฟในบ้าน หรือว่าจะเป็นแอร์ หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดตัวนี้นะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูที่ช็อปเราได้นะคะ ที่ J-Mart ชั้น G Future Park รังสิต